ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับเสี่ยวจูอดประหลาดใจไม่ได้ดูเหมือนว่ากระดูกวิญญาณนี้จะไม่คู่ควรกับเขาจริงๆ เนื่องจากมันเหมาะสมสำหรับวิญญาจารย์ประเภทเสริม เพราะฉะนั้นเอามันไปให้กับหลงหลงน่าจะดีกว่า เจ้าได้ฆ่าซือเหนียนไปแล้ว โรงเรียนซังฮุย ไม่น่าจะปล่อยเราไปง่ายๆแน่นอน ในเวลานี้ อาจารย์ใหญ่พูดอย่างเบาๆ ผู้รันเต๋อพูดอย่างโกรธจัดว่า เจ้าจะกลัวทำไม โรงเรียนซือไหลเคอร์ของเรายังจะกลัวโรงเรียนกระจอกแบบโรงเรียนซังฮุยอีกงั้นเหรอ ในเวลานี้หลิวเอ้อหลงยังพูดอีกว่า หากโรงเรียนซังฮุยมาหาเรื่องเรา โรงเรียนสายฟ้าสีน้ำเงินของเราจะร่วมมือกับพวกเจ้า ข้าไม่กังวลว่าพวกเขาจะมาสร้างปัญหา และตอนนี้ในระหว่างการแข่งขันวิญญาจารย์ พวกเขาก็ไม่กล้าจะทำอะไรใหญ่ๆอีกต่อไป แต่ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าเรามีคนเหลือเจ็ดคนเท่านั้นและไม่มีใครสามารถเข้าร่วมการแข่งขันวิญญาจารย์ได้ ดังนั้นข้าจึงเป็นกังวลว่า อาจารย์ใหญ่รีบอธิบาย อาจารย์ ท่านกังวลว่าโรงเรียนซังฮุยจะทำอะไรกับคนอื่นงั้นเหรอ เสี่ยวจูพูด เนื่องจากพวกมันกล้าโจมตีเจ้า พวกมันก็ต้องกล้าโจมตีผู้อื่นด้วยดังนั้น เราจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้ อาจารย์ใหญ่พูด ในขณะนี้ใบหน้าของเสี่ยวโจแสดงรอยยิ้มเยาะเย้ยแล้วพูดขึ้นว่า ในเมื่อเรารู้แล้วพวกเขาจะดำเนินการกับเรา ทำไมเราไม่วางสายยาวๆเพื่อปล่อยปลาตัวใหญ่ไปเลยล่ะ เมื่อถึงเวลานั้น พวกเขาทั้งสามคนมองไปที่เสี่ยวโจ เสี่ยวโจ เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอ ผู้นั้นเต๋อถามด้วยความประหลาดใจ ถูกต้องแล้วแทนที่จะปล่อยไปเฉยๆจะดีกว่าถ้าเราจูงงูออกมาจากหลุมแล้วดึงพวกมันออกมาฆ่าให้หมด เสี่ยวจูยิ้มเด็กดีข้าชอบวิธีของเจ้าทำได้เลยผู้รันเต๋อหัวเราะและพูด ตกกลางคืนเอ้าซือคาเดินอยู่บนถนนเพียงลำพัง เขาไม่อยากจะออกไปในตอนกลางคืนแต่เขาก็อดไม่ได้พวกเขาเสี่ยวจูและคนอื่นๆก็ออกมาและใช้เขาเป็นเหยื่อล่อเพื่อล่อคนจากโรงเรียนซางฮุยให้มาติดเหยื่ออาจารย์ที่เดินทางมากับโรงเรียนซางฮุยในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาจารย์ประจำเท่านั้นแต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาจะเป็นวิทยาจารย์ที่อยู่ในระดับเจ็ดสิบเกือบแทบทุกคน ขณะที่เอ้าซือขาเดินเขาก็พึมพำในปากของเขา เจ้าเสี่ยวจูนะเจ้าเสี่ยวโจเจ้ายังจะให้ข้ามาเป็นเหยื่ออีกข้ากลัวมากเจ้ารู้ไหม เขาก้าวเดินไปบนถนนอย่างสั่นเทิ้ม ในขณะนี้เขาได้รู้สึกถึงเจตนาการฆ่าที่รุนแรงอย่างกระทันหัน เขาหันกลับไปมองและเห็นคนสองคนยืนอยู่ตรงหน้าเขาโดยมีผ้าปิดหน้าไว้เจ้าเป็นใครเอ้าซือคาชี้ไปที่พวกเขาและพูด ข้าคือคนที่ต้องการฆ่าเจ้าชายที่สวมหน้ากากพูดอย่างเย็นชา เอ้าซือขาถามอย่างรวดเร็วว่าทำไมเจ้าถึงอยากจะฆ่าข้าข้าเป็นเพียงวิญญาจารย์ประเภทเสริมและข้าไม่มีความขัดแย้งหรือความเป็นศัตรูกับพวกเจ้าทำไมพวกเจ้าถึงต้องการฆ่าข้า ฮ่าฮ่าเพราะว่าเจ้าจะต้องตายโรงเรียนซือไหลเคอร์จะต้องขาดผู้เล่นถ้าเป็นแบบนั้นโรงเรียนซางฮุยของเราจะสามารถก้าวต่อไปในรอบต่อไปได้ดังนั้นเพื่ออนาคตของโรงเรียนซางฮุยของเราเจ้าไปตายซะชายสวมหน้ากากพูดพร้อมกับถือมีดสั้นและผลักมันเข้าหาเอ้าซือขาอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ร่างสีร่างปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเอ้าซือขามันได้แก่ เสี่ยวโจเจ้าอู่จี้ฟู่รันเต๋อและหลิวเอ้อหลง เสี่ยวโจมองดูพวกเขาอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ข้าไม่คิดเลยว่าพวกเจ้าจะมาจริงๆในเวลานี้ชายสวมหน้ากากสองคนไม่คิดว่าพวกเขาจะมาในเวลานี้ นี่กลายเป็นว่าเป็นแผนของพวกเจ้างั้นเหรอพวกเจ้ามันร้ายกาจจริงๆในขณะนี้ชายสวมหน้ากากชี้ไปที่เสี่ยวโจแล้วพูดเสี่ยวโจมองมนุษย์สวมหน้ากากทั้งสองอย่างเย็นชาและพูดว่าร้ายงั้นเหรอข้าไม่ได้ร้ายถ้าพวกเจ้าไม่วางแผนกับนักเรียนของเราก่อนบางทีเจ้าอาจจะยังไม่รู้คนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนของเจ้าเขามีชื่อว่าซือเหนียนใช่หรือไม่เขาต้องการที่จะฆ่าข้างั้นเหรอมันไร้สาระมาก เกิดอะไรขึ้นกับเขาในขณะนั้นมีคนสวมหน้ากากอีกคนถามอย่างรวดเร็วข้าต้องขออภัยด้วยข้าแค่ทำให้เขาไม่มีชีวิตเท่านั้นเอง ถูกฆ่าแล้วงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง เขาจะถูกฆ่าได้ยังไง เจ้ารู้ไหมว่าเขาคือมหาปราชญ์วิญญาณ และยังมีกระดูกวิญญาณอีกด้วย เจ้าจะฆ่าเขาได้อย่างไร ชายสวมหน้ากากสองคนถามด้วยความไม่เชื่อ เสี่ยวโจมองพวกเขาอย่างเย็นชาและพูดว่า นั่นก็เป็นแค่มหาปราชญ์วิญญาณเท่านั้น มันไม่ยากสำหรับข้าที่จะฆ่ามหาปราชญ์วิญญาณ อวดเก่งจริงๆนะเจ้า ชายสวมหน้ากากพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ข้าอยากจะรู้ว่าเจ้าจะเก่งเหมือนที่เจ้าพูดหรือไม่ ในขณะนี้ชายสวมหน้ากากได้โจมตีเขาด้วยมีดสั้นในมือของเขาแล้วและพลังวิญญาณที่พุ่งพล่าน และพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา วิญญาณยุทธการต่อสู้ งูดอกไม้กระจก ในขณะนี้ ด้านหลังชายสวมหน้ากากปรากฏร่างขนาดใหญ่ของราชางู ซึ่งคล้ายกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตูคูปอ แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ชนิดนี้ไม่มีพิษ เช่นดังงูพิษของตูคูปอ วิญญาณยุทธการต่อสู้มีดทำลาย บุคคลอื่นยังปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ทันใดนั้น พลังวิญญาณของทั้งสองคนก็ยังคงปั่นป่วน และพลังที่พุ่งพล่านก็กดลงไปที่เสี่ยวโจ ข้าอยากจะรู้ว่าทักษะวิญญาณของเจ้าเก่งแค่ไหน ถึงสามารถฆ่าซือเหนียนได้ เมื่อพูดเช่นนั้นทั้งสองได้กดตัวลงไปหาเสี่ยวโจแล้ว เสี่ยวโจเผชิญหน้ากับมหาปราชญ์วิญญาณทั้งสอง และคอยดูพวกเขาอย่างเงียบๆ โดยไม่หลบเลี่ยงใดๆ ขณะที่ทั้งสองกำลังจะมาถึงเสี่ยวโจ เสี่ยวโจก็ดึงตัวออกด้วยความเร็วที่จำกัด และโจโจก็ดึงภาพติดตาออกมาและเสี่ยวโจก็เปลี่ยนรูปร่างของเขาหายไปอย่างกระทันหัน และปรากฏตัวขึ้นด้านหลังพวกเขา ดาบกระดูกในมือของเขาถูกควบแน่นแล้ว เขาจ้องมองดูชายสวมหน้ากากสองคนอย่างเย็นชา และมีดวงตาเศร้าโศกสำหรับพวกเขา เสี่ยวจูไม่มีอะไรจะพูด ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครก็ตาม แต่พวกเขาต้องการฆ่าตัวตายทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเสี่ยวโจจะไม่มีความเมตตาต่อเรื่องนี้เพียงลำพัง ดังนั้นเสี่ยวโจจึงมีเพียงคำเดียวสำหรับพวกเขา นั่นคือการสังหาร การสังหารไม่ใช่การแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องมีกลอุบายพิเศษใดๆ เพียงแค่ใช้แค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้น ไปตายซะทันใดนั้นเสี่ยวโจก็กระแทกลงมาจากข้างบน วิญญาจารย์ทั้งสองจะต้านทานทักษะสังหารของเสี่ยวโจได้อย่างไรทันใดนั้น พลังวิญญาณอันไร้ขีดจำกัดก็ตกลงมาและกดทับพวกเขาทั้งสองทันใดนั้นพวกเขาทั้งสองก็ไม่สามารถต้านทานแรงกระแทกที่รุนแรงเช่นนี้ได้ และพวกเขาก็ถูกกดลงกับพื้นโดยตรง มันจะเป็นไปได้อย่างไร เขาเป็นแค่ราชาวิญญาณ เขาจะมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร นี่มันเป็นไปไม่ได้ พวกเขาไม่มีเวลาที่จะปกป้องตัวเอง และพลังวิญญาณของเสี่ยวโจก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันที ดาบกระดูกในมือของเขาทะลุผ่านหน้าอกของมหาป่าวิญญาณ ระบบวิญญาณถูกเปิดใช้งานและเริ่มดูดซับวงแหวนวิญญาณและพลังวิญญาณของบุคคลนี้อย่างต่อเนื่อง ในเวลาไม่ถึงครู่หนึ่งบุคคลนั้นก็ถูกดูดซับจนแห้งและหายไปอย่างกระทันหัน อีกคนเห็นว่าสหายของเขาถูกฆ่าตาย เขาน่าจะเป็นมหาปราชญ์วิญญาณอย่างชัดเจน แต่เขาก็ถูกเสี่ยวจูฆ่าตายด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว เขาตกใจในใจ นอกจากตกใจแล้วยังมีความกลัวอีกด้วย เขาไม่อาจจะเชื่อได้ ไม่สามารถเชื่อว่าชายหนุ่มเช่นนี้จะสามารถ ฆ่ามหาปราชญ์วิญญาณได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นี่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าเขาเช่นนี้ กระทบเขาที่หน้าอย่างรุนแรง ณ เวลานี้ เขาไม่สนใจอีกต่อไปแล้วว่าโรงเรียนจะมีชื่อเสียงแค่ไหน และโรงเรียนจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ เขาแค่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเท่านั้นเอง เขารีบคุกเข่าลงต่อหน้าเสี่ยวโจ และกระแทกศีรษะของเขาสามครั้ง เคารพเสี่ยวโจ เขาร้องละ ปล่อยข้าออกไปเถอะ ปล่อยข้าไปได้ไหม ข้าไม่กล้าจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว ข้าจะออกจากโรงเรียนซางฮุยและข้าจะไม่สนใจเรื่องโรงเรียนอีกต่อไป ครั้งนี้กรุณาปล่อยข้าไปเถอะ เสี่ยวจูเงียบ และความเงียบนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกเย็นชา สำหรับคนชั่วร้ายเช่นนี้เสี่ยวจูรู้สึกว่าการพูดคุยกับเขาเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่มีอะไรจะพูด ฆ่าเลยดีกว่าไหม เสี่ยวจูเดินเข้าไปหามันทีละก้าว พร้อมกับรากดาบกระดูกในมือ ให้เกิดประกายไฟลงบนพื้น จากนั้นเสี่ยวจูก็จ้องมองไปที่ชายคนนั้นอย่างเย็นชา ในเวลานี้ชายคนนั้นรู้ว่าเขาจะไม่สามารถหลีกหนีจากชะตากรรมนี้ได้ดังนั้น เขาอาจจะต้องต่อสู้กับเสี่ยวโจ โจโจพลังวิญญาณของเขาก็กระตุ้นร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง และเขาก็รวบรวมพลังทั้งหมดของร่างกาย และต้องการที่จะมอบการโจมตีครั้งสุดท้ายให้กับเสี่ยวโจ พลังวิญญาณที่ไร้ขีดจำกัดโจมตีร่างกายของเสี่ยวโจ แต่เสี่ยวโจก็ไม่สนใจอะไรเลย ด้วยพลังวิญญาณร่างกายทองคำอมตะ มหาปราชญ์วิญญาณไม่สามารถทำร้ายเขาได้เลย ชายผู้นี้มองเสี่ยวจูด้วยความไม่เชื่อและพูดว่า เป็นไปได้ยังไง แต่ในขณะนี้เขาไม่มีโอกาสอีกแล้ว ดาบกระดูกของเสี่ยวโจถูกเสียบเข้าไปในร่างกายของเขา เขาเพียงรู้สึกเพียงว่าพลังวิญญาณของเขากำลังสูญเสียอยู่ตลอดเวลา และในที่สุดจิตวิญญาณของเขาก็หายไป เสี่ยวโจดึงดาบกระดูกออกมาแล้วทันใดนั้น เขาก็กลายเป็นขี้เถ้าและสลายไประหว่างท้องฟ้าและพื้นดิน ในขณะนี้เอ้าซือคามองดูเสี่ยวโจด้วยความประหลาดใจ แม้ว่าเสี่ยวโจจะสามารถฆ่ามหาปราชญ์วิญญาณได้มาก่อน แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น แต่ตอนนี้เสี่ยวโจสามารถฆ่าด้วยการโจมตีแค่ครั้งเดียว ดูเหมือนว่าเสี่ยวโจจะพัฒนาขึ้นอีกครั้ง ในความเป็นจริงไม่มีใครรู้ว่าเสี่ยวโจไปถึงระดับ หกสิบ แล้วและตอนนี้ เพียงแค่รอวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณแสนปีเท่านั้น เสี่ยวจูสามารถผ่านระดับที่ หกสิบ ได้สำเร็จและตอนนี้ เขาก็เหลือเพียงแค่ติดวงแหวนวิญญาณให้กับตัวเอง แต่ตอนนี้เขามีแค่ห้าวงแหวนเท่านั้น ซึ่งทำให้คนอื่นๆเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นราชาวิญญาณในระดับที่ ห้าสิบ ดังนั้นหลิวเอ้อหลงและฟู่รันเต๋อเจ้าอูจี้จึงไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆและเสี่ยวโจก็ฆ่าพวกเขาทั้งสอง ฟู่รันเต๋อและหลิวเอ้อหลงอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ แต่พวกเขาทั้งหมดก็กลายมาเป็นผู้ชมเท่านั้นเอง ด้วยความแข็งแกร่งของเสี่ยวจูข้าเกรงว่าเราคงไม่ใช่คู่ต่อสู้กันอีกแล้ว เจ้าอูจี้ถอนหายใจ รู้สึกไม่สบายใจงั้นเหรอที่ถูกนักเรียนแซงหน้า ฟู่รันเต๋อหัวเราะ แซงหน้าอะไร มันไม่เป็นอย่างนั้น ดูเหมือนว่าข้าจะไม่เคยชนะเขาเลยตั้งแต่แรก ใช่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องน่าละอาย หลังจากที่เขาได้เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์แล้ว ข้าก็สามารถที่จะคุยโม้กับคนอื่นๆได้เช่นกันว่า ข้ามีลูกศิษย์เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์เมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะดูว่าใครกล้าที่จะมาทำให้ข้าลำบากอีก เจ้าอูจี้เยิ้ม ผู้รันเต๋อใส่หัวอย่างรวดเร็วและก็เยิ้ม ในขณะนี้เอ้าซือคา มองดูเสี่ยวจูอย่างแปลกๆและพูดว่าเสี่ยวโจ เจ้าดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้น ใช่แล้ว ตอนนี้ข้าอยู่ระดับหกสิบ เสี่ยวจูกล่าวอย่างสบาย ระดับหกสิบงั้นเหรอ ในเวลานี้ฟู่รันเต๋อหลิวเอ้อหลง และเจ้าอูจี้ก็รู้สึกประหลาดใจร่วมกัน พวกเขามาที่เมืองเทียนโตได้เพียงครึ่งปีเท่านั้น และเสี่ยวจูก็ไปถึงระดับจักรพรรดิวิญญาณที่หกสิบแล้ว ใครอีกที่สามารถเอาชนะเขาได้ด้วยความเร็วในการฝึกฝนระดับนี้ เสี่ยวโจ เจ้ามีระดับหกสิบจริงๆงั้นเหรอ หมายความว่าเจ้าจะตามข้าทันเร็วๆนี้ใช่หรือไม่ เจ้าอูจี้พูด เสี่ยวโจยิ้มและไม่พูดอะไร เมื่อเห็นว่าเสี่ยวโจยอมให้กับเจ้าอูจี้นอกจากความประหลาดใจแล้วในใจของเขากลับมีแต่ความประหลาดใจเท่านั้น ในขณะนี้ฟู่รันเต๋อกล่าวว่าเสี่ยวโจ พวกเราทุกคนมีความสุขเมื่อเจ้าไปถึงระดับหกสิบ แต่ก็รู้สึกละอายใจ วงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของเจ้ามีอายุ แปดหมื่น ปีและวงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของเจ้าก็มีอายุ หนึ่งแสน ปี วงแหวนวิญญาณที่หกของเจ้าน่าจะต้องใช้วงแหวนวิญญาณ หนึ่งแสน ปีด้วย แต่ความแข็งแกร่งของเราในปัจจุบัน การจะฆ่าสัตว์วิญญาณอายุ หนึ่งแสน ปีนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ตราบใดที่เจ้าต้องการเราจะช่วยเจ้า แม้ว่าเราจะต้องต่อสู้หนักก็ตาม ฟู่รันเต๋อพูด เสี่ยวจูอดไม่ได้ที่จะรู้สึกซาบซึ้งใจเล็กน้อย เมื่อได้ยินฟู่รันเต๋อพูดเช่นนี้ เราควรจะรู้ว่าสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีเทียบเท่ากับราชทินนามพรหมยศและมหาปราชญ์วิญญาณก็คือขยะที่ไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าราชทินนามพรหมยศดังนั้นเสี่ยวโจจึงไม่เคยพึ่งพาพวกเขาแต่พวกเขายังสามารถคิดถึงตัวเสี่ยวจูได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ดูเหมือนว่าเสี่ยวจูยังคงจะมีอาจารย์ที่ดีอยู่บ้าง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ